สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ งานสั่งทำนะครับแลมโบ้ครับ จากคุณโกศินทร์นะครับตำบลสามผงนะครับอำเภอศรีสงครามนครพนมครับ ผมงานสั่งทำนะครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณโกศินทร์ครับ ใส่หมุดทองเหลืองให้แน่นหนาเลยนะครับสิบตัวสิบเอ็ด สิบสอง โมเสสหนึ่งรูร้อยเชือกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ สันหนาแปดมิล กว้างสองนิ้วสี่หุนนะครับ ครับ ด้ามยาวหกนิ้วครึ่งนะครับทำให้ฟันหนักได้เลยนะครับ จับสองมือก็ได้นะครับ งานสั่งทำนะครับด้ามทำจากไม้ประดู่นะครับ คุณโกศินทร์ครับ สันหนาแปดมิล กว้างสองนิ้วสี่หุน ยาวสิบสองนิ้วนะครับหนึ่งฟุตครับ ครับ หนึ่งฟุตครับ ไม้ไผ่แห้งครับขาดครับ หลังจากฟันต่อไม้ ไม้ไผ่แห้งนะครับคมครับ ต้องเหมือนเดิมครับ ถ่ายทอดสดนะครับขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กแหนบนะครับซุปแข็ง ซุปแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ อันนี้งานสั่งทำจาก คุณโกศินทร์นะครับ ตำบลสามผง อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับจังหวัดผมนี่เองนะครับ อยู่ใกล้ๆกันคนละอำเภอกับผมนี่เองนะครับ งานเสร็จเลยนะครับ สินค้าจะเดินทางไปหาท่านพรุ่งนี้นะครับ เตรียมตัวรอรับได้นะครับหลังจากแอนนะครับแลมโบ้ครับ มีฝักท่อ พี วี ซี แถมหนึ่งอันนะครับคุณโกศินทร์ครับ ขอขอบคุณลูกค้าผู้มีพระคุณนะครับที่ไว้วางใจสั่งทำมานะครับ ใส่หมุดทองเหลืองไม่ต้องกลัว แน่นหนานะครับ กันหนาแปดมิลครับ ตัวรอรับได้นะครับคุณโกศินทร์ขอบคุณนะครับ คุณโกศินทร์ ตำบลสามผง อำเภอศรีสงครามนครพนมนะครับ อยู่ใกล้ๆกับผมนี่เองนะครับคนละอำเภอครับ ขอขอบคุณนะครับ สินค้าจะนำส่งท่านพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ